เจ็บหน้าอกแต่ไม่ได้อกหักและไม่ได้เป็นโรคหัวใจ แต่คุณอาจจะเป็นโรคนี้ โรคกระดูกอ่อนซี่โครงอักเสบค่ะ บริเวณซี่โครงที่ต่อกันกับกระดูกหน้าอกนะคะ เกิดการอักเสบเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะมาจากสาเหตุหลายๆอย่างเลยนะคะ เช่นการไอจามแรงๆ จะเจอได้บ่อยในคนที่ไอเรื้อรังค่ะ รวมไปถึงการยกของหนัก การยกของผิดท่า การออกกำลังกายผิดท่า รวมไปถึงพวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เช่นโดนชนโดนกระแทกนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ขึ้น หรือจะเจอได้ในคนที่เป็นรูมาตอยด์แล้ว มีความผิดปกติเกี่ยวกับข้อต่อตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนการรักษาก็กินพวกยาแก้ปวดอักเสบ เช่น ยากลุ่ม NSAID ได้เลย ไอบูโปรเฟน นาพ็อกเซน หรือว่าจะเป็น NSAID กลุ่มใหม่ อิโทริคอกซิบ หรือซิลิคอกซิบ แล้วแต่ว่าคุณหมอจะเลือกตัวไหนให้นะคะ หรือถ้าเป็นคนที่มีข้อห้ามใช้ในการใช้ยากลุ่ม NSAID อาจจะเลี่ยงไปใช้พวกพาราก็ยังได้เลยถ้าปวดไม่เยอะ หรือถ้าปวดรุนแรงก็อาจจะเป็นพวกทรามาดอลก็ได้นะคะ ส่วนจะดูแลตัวเองยังไงก็คือหลีกเลี่ยงการใช้งานหนักค่ะ เช่นการไปออกกำลังกายยกเวทที่ต้องใช้แขนใช้ไหล่เยอะๆ รวมไปถึงท่าทางในชีวิตประจำวันที่ต้องมีการยืดหรือว่าใช้แขนใช้ไหล่เยอะนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการนอนทับ การโดนกดบริเวณที่เจ็บนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการนวดแรงๆบริเวณที่เจ็บด้วยค่ะ แล้วก็หลายๆคนชอบทดสอบนะคะ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ แล้วทดสอบว่าอาการนั้นหายไปหรือยังนะ จริงๆอย่าไปทดสอบนะคะ เพราะถ้ายิ่งทดสอบก็เหมือนกับยิ่งใช้งานบริเวณนั้นน่ะ มันก็ยิ่งทำให้เจ็บแล้วก็อักเสบมากขึ้นได้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอาการนี้ก็จะหายได้ภายใน 1-3 สัปดาห์นะคะ แต่บางคนถ้าดูแลตัวเองไม่ดีหรืออาการเป็นเยอะ หรืออาจจะใช้เวลาถึง 3 เดือนถึงจะหายเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าคุณมีอาการเจ็บหน้าอกเหมือนโดนของหนักๆทับ หรือเหมือนโดนเหยียบบางคนร้าวไปที่กราม บางคนร้าวไปที่สะบัก มีอาการเหงื่อแตก เหงื่อออกใจสั่นหายใจลำบาก ถ้ามีอาการเหล่านี้ร่วมด้วย แนะนำรีบพบแพทย์ค่ะ